สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่กันที่
ตลาดน้ำดอนหวาย
ส่วนข้างในจะมีอะไรกันบ้างนั้น
ไปดูกันเลย
เย้
ตลาดดอนหวาย ตั้งอยู่หลังวัดดอนหวายริมแม่น้ำท่าจีน ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เป็นตลาดที่ยังหลงเหลือสภาพตลาดเก่าในอดีตสมัยรัชกาลที่ หก ที่มีให้เห็นเป็นลักษณะตัวอาคารไม้เก่าๆที่อยู่ริมแม่น้ำท่าจีน มีพ่อค้าแม่ค้าพายเรือนำสินค้าและอาหารมาจำหน่ายต่างๆมากมาย ทั้งนี้ในบริเวณวัดดอนหวายนั้นยังมีตลาดนัดสินค้าทางการเกษตรจำหน่ายทุกวัน โดยจะเริ่มเปิดกันตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงเวลาประมาณหกโมงเย็น
เป็นไงบ้างคะการ์ตูนได้กินอะไรหรือยัง
ยังไม่ได้กินเลยค่ะหิวมากเลยค่ะ
วันนี้ว่าจะมากินอะไรคะเนี่ย
เอ่อเดี๋ยวขอเดินดูก่อนนะคะ
โอเคค่ะ คนนี้นะคะ กินอะไรดีวันนี้ ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ของดีของอร่อยด้านนี้ค่ะ อยากแถมอ่ะ ชิมก่อนลูกมา อยากให้ชิมค่ะเธอ อยากให้ชิมอ่ะอ่ะ ให้ชิมก่อน ใครทำงาน ใครใครมาทำที่ร้านเนี้ย ขอเกรดสี่ให้อาจารย์ทุกคนเลย อ่ะหนูมาขยับมาลูกขยับ
อร่อยไหม
อยากให้ชิม อยากให้ชิม ที่ให้ชิมเพราะอะไรรู้ไหมทำเองลูก
อร่อยไหมคะ
อ่า อ่ะ ให้ชิม อร่อย อยากแถมมาคนตากล้องมานี่หยุดกล้องแป๊บหนึ่งอาจารย์ อย่าลืมให้น้องกลุ่มนี้นะได้เกรดสี่นะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปขึ้นเรือกันค่ะ นี่นะคะก็คือจุดซื้อบัตร
นี่ค่ะ แล้วเราก็ได้ตั๋วกันแล้วนะคะ ตั๋วนี้ราคา แปดสิบ บาทค่ะ เราจะล่องเรือประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ แล้วก็กินกับข้าวบนเรือด้วย
นี่ค่ะ ของกินเยอะมาก
Attraction หรือสิ่งดึงดูดใจของตลาดดอนหวายนะคะ ก็คือตลาดดอนหว วายตั้งอยู่ติดริมแม่น้ำท่าจีนค่ะ หลังจากที่นักท่องเที่ยวได้เดินช้อปปิ้งเลือกซื้อเลือกหาอาหารที่มีมากมายหลากหลายนะคะ นักท่องเที่ยวก็สามารถมานั่งล่องเรือชมวิว ชมธรรมชาติสองฝั่งแม่น้ำได้ค่ะ Accommodation หรือที่พักของตลาดดอนหวายนะคะ ก็คือ ฝั่งตรงข้ามนี่เลยค่ะ คือมีที่พักให้เลือกมากมายหลากหลายนะคะ เป็นมีทั้งบ้านพักแรมโฮมสเตย์ บ้านทรงไทย ปั้นหยา บ้านเรือริมแม่น้ำนครชัยศรีค่ะ
อันนี้ก็คือดูจากตั๋วนะคะ นี่ค่ะ
ค่ะ activity ของตลาดดอนหวายนะคะ ก็คือการเดินช้อปปิ้งซื้อของในตลาดน้ำ การไหว้พระตามสถานที่ต่างๆ เช่นศาลเจ้าหรือเจ้าแม่กวนอิม แล้วก็การมานั่งเรือชมริมฝั่งแม่น้ำค่ะ และก็ยังมีการให้อาหารปลาระหว่างบนเรือและมีการซื้อไอติมด้วยนะคะ
สำหรับ amenity หรือสิ่งอำนวยความสะดวกของตลาดดอนหวายนะคะ ก็จะมี ห้องน้ำลานจอดรถ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวบ้าน แล้วก็สำหรับนักท่องเที่ยวได้เช่นกันค่ะ แล้วก็ยังมีบริการน้ำดื่มนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ฝนตกแล้วไม่มีร่มก็สามารถมายืมร่มได้ที่ตรงนี้ค่ะ
ค่ะและสำหรับ accessibility ของตลาดดอนหวายนะคะ การเดินทางเข้าถึงตลาดดอนหวายจากกรุงเทพมหานครนั้นใช้ถนนเส้นบรมราชชนนีค่ะ แล้วก็มีรถเมล์ปรับอากาศสายปอแปดสี่สำหรับรถตู้นะคะ มีรถตู้สายกรุงเทพนครปฐม กรุงเทพสุพรรณบุรี กรุงเทพราชบุรี และกรุงเทพกาญจนบุรีค่ะ
หากพูดถึงตลาดวัดดอนหวาย นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มักมีวัตถุประสงค์ที่แน่นอนคือ ถ้าไม่มาซื้อเป็ดพะโล้ก็ต้องมาซื้อขนมไทย หรือไม่ก็เป็นห่อหมกปลาช่อน เพราะทั้งสามอย่างนี้ถือว่าเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของที่นี่
ชิมได้เข้าได้ดังได้ค่ะพี่
ตลาดน้ำดอนหวายนี่ต้องซื้ออะไรคะ
ต้องซื้อขนมตาลค่ะ เพราะว่าขนมตาลที่เนี่ยอร่อยมาก แล้วก็ยังมีส้มโอที่เป็นของขึ้นชื่อนครปฐมด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
หลักเกณฑ์การประเมินศักยภาพของทรัพยากรท่องเที่ยว เพื่อจัดอันดับความสัมพันธ์ หนึ่ง ด้านกายภาพ ได้ทั้งหมด สี่สิบห้า คะแนน เนื่องจากสถานที่ท่องเที่ยว อ่า อยู่ในภาคกลางเขตปริมณฑล จึงมีรถเมล์พานักท่องเที่ยวเข้ามาสู่สถานที่ท่องเที่ยวได้มาก สอง ด้านคุณค่าของทรัพยากรท่องเที่ยวได้ทั้งหมด สามสิบสอง คะแนน เนื่องจาก อ่า สถานที่ท่องเที่ยวเหมือนตลาดน้ำทั่วๆไป ไม่ได้มีเอกลักษณ์ของตัวเองมากนัก ด้านความนิยมของสถานที่ท่องเที่ยวได้ทั้งหมด สี่สิบเจ็ด คะแนน เนื่องจากสถานที่ท่องเที่ยวมีความมีชื่อเสียงมาก อ่า นักท่องเที่ยวหลายคนรู้จัก
ค่ะ ข้อสี่นะคะ ด้านความปลอดภัยค่ะ มีข้อมูลดังตารางนี้ค่ะ
ค่ะ ซึ่งคะแนนรวมของความปลอดภัยนะคะ อยู่ที่ สามสิบ คะแนนค่ะ เพราะว่ายังไม่มีความปลอดภัยเท่าที่ควรนะคะ ในเรื่องของการพานักท่องเที่ยวนะคะ ขึ้นเรือเพื่อไปชมบรรยากาศของริมสองสองฝั่งคลองอะค่ะ ยังไม่มีการแจกร่มชูชีพให้นักท่องเที่ยวสวมใส่เพื่อป้องกันอุบัติเหตุจากการเดินเรือค่ะ ค่ะ ในข้อที่ห้านะคะ เป็นเรื่องของความเปราะบางของสิ่งแวดล้อมในทรัพยากรการท่องเที่ยวค่ะ ซึ่งมีคะแนนดังตารางนี้ค่ะ คะแนนรวมของตารางนี้นะคะ อยู่ที่ สิบสาม คะแนนค่ะ เพราะว่า เอ่อ ในพื้นที่พื้นที่นี้นะคะ ยังไม่มีความ ความเปราะบางค่ะ จึงยังไม่มีการควบคุมความเปราะบางในพื้นที่นี้ค่ะ ส่วนหัวข้อต่อมานะคะ เป็นเรื่องของการหลักการประเมิน เอ่อ ศักยภาพทรัพยากรการท่องเที่ยว ในเรื่องของเพื่อการจัดลำดับความเสื่อมโทรมนะคะ หัวข้อแรกนะคะ ขีดความสามารถของการรองรับทรัพยากรนักท่องเที่ยวค่ะ มีข้อมูลดังตารางนี้ค่ะ ค่ะ รวมคะแนนทั้งหมดนะคะ มี ยี่สิบเอ็ด คะแนนค่ะ เพราะว่าพื้นที่ในส่วนของตรงนี้นะคะ จะมีพื้นที่ที่มันขรุขระค่ะ ทางเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ แล้วก็มีน้ำขังค่ะ ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ย เอ่อ เดินทางไม่ ไม่สะดวกเท่าที่ควรค่ะ
สองนะคะ การรักษาคุณภาพของสิ่งแวดล้อมทรัพยากรท่องเที่ยวค่ะ มีคะแนนตารางดังนี้ค่ะ คะแนนรวมทั้งหมดนะคะ สามสิบเอ็ด คะแนน เนื่องจากยังไม่มีจุดทิ้งขยะที่มากพอค่ะ แล้วก็บริเวณทางเดินบางบริเวณนะคะ มีแผ่นปูนสำเร็จรูปค่ะ ทำให้เวลาเดินนะคะ มีเสียงกระทบกันค่ะ เนื่องจากฐานข้างใต้นะคะ ไม่เรียบค่ะ สามนะคะ ผลประโยชน์ที่ชุมชนได้รับจากทรัพยากรการท่องเที่ยวค่ะ มีคะแนนรวมตารางดังนี้ค่ะ คะแนนรวมทั้งหมดนะคะ ยี่สิบเจ็ด คะแนนค่ะ เนื่องจากมีการกระจายรายได้นะคะ ในส่วนของร้านค้านะคะ ให้คนในชุมชนได้มีส่วนร่วมค่ะ แล้วก็ไม่มีการผูกขาดรายได้นะคะ ของร้านใดร้านหนึ่งค่ะ สี่นะคะ ความสามารถในการพึ่งตนเองของทรัพยากรในการท่องเที่ยวค่ะ มีคะแนนรวมตารางดังนี้ค่ะ คะแนนรวมทั้งหมดนะคะ สามสิบเจ็ด คะแนน คนในชุมชนนะคะ มีการประกอบอาชีพเพื่อหารายได้ค่ะ ห้านะคะ การบริหารจัดการของทรัพยากรการท่องเที่ยวค่ะ มีคะแนนรวมตารางดังนี้ค่ะ คะแนนรวมทั้งหมดนะคะ ยี่สิบหก คะแนนค่ะ เนื่องจากมีการใช้ทรัพยากรการท่องเที่ยวนะคะ ให้เกิดประโยชน์ค่ะ และก็สร้างสรรค์เช่นการล่องเรือนะคะ ให้นักท่องเที่ยวชมทิวทัศน์ทั้งสองข้างของแม่น้ำค่ะ
หลักเกณฑ์การประเมินศักยภาพทรัพยากรการท่องเที่ยวเพื่อจัดลำดับความสำคัญนะคะ คะแนนรวมอยู่ระหว่างอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คะแนนค่ะ จัดเป็นทรัพยากรการท่องเที่ยวที่มีศักยภาพการด้านความสำคัญปานกลางนะคะ แล้วก็ควรมีการติดตามประเมินศักยภาพทุก สาม ปีค่ะ ซึ่งคะแนนของเรานะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คะแนนค่ะ
หลักเกณฑ์การประเมินศักยภาพการท่องเที่ยวเพื่อจัดอันดับความเสื่อมโทรมนะคะ คะแนนรวมทั้งหมดได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คะแนนค่ะ ซึ่งเป็นคะแนนนะคะที่อยู่รวมระหว่าง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คะแนนค่ะ จัดเป็นทรัพยากรการท่องเที่ยวที่มีศักยภาพด้านความเสื่อมโทรมปานกลางนะคะ แล้วก็ควรมีการติดตามการประเมินศักยภาพทุกๆ สาม ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากจะมาสอบถามค่ะเกี่ยวกับความคิดเห็นที่ว่าเอออยากจะเสนอแนะหรือปรับปรุงตลาดน้ำดอนหวายเนี่ยค่ะให้แบบว่ายั่งยืนต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ
พี่ว่านะตลาดดอนหวายเนี่ยทุกวันเนี้ยอยู่ได้ค่อนข้างดีกว่าตลาดอื่นๆ จุดเด่น ตลาดดอนหวายเปิดทุกวัน อ่าเท่าที่รู้ไปดูได้หลายๆตลาดเนี่ย ไม่ได้เปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์ธรรมดานะส่วนมากตลาดทั่วๆไปจะเปิดวันเสาร์อาทิตย์นะคะแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์แต่ตลาดดอนหวายเนี่ยเปิดทุกวันในวันธรรมดาเนี่ยถึงจะมีผู้คนหรือนักท่องเที่ยวมาจำนวนน้อยแต่ก็มี เอ่อแม่ค้าพ่อค้ามากมายพอสมควรอย่างเรือเนี่ยนะคะก็มีล่องทุกวันการที่เราทำอย่างเงี้ย เอ่อเพื่อให้เป็นการรักษา ยอดลูกค้ายอดนักท่องเที่ยวบางท่านเนี่ยอยากมาในวันธรรมดาหาที่เที่ยวยากที่มีอะไรครบสมบูรณ์อย่างนี้ถึงแม้คนจะน้อยแต่เราก็ทำเราก็ทำเราก็ทำเพราะว่าต้องการว่าให้เป็นฐานเอาไว้ในว่าลูกค้ารู้จักเรารู้จักเราในระยะยาวนะคะแล้วก็ได้มาเที่ยวที่เนี่ยกันทุกวันเวลาที่ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนก็คิดถึงเราใกล้ๆเนาะตรงเนี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตลาดดอนหวายเนี่ยมันเป็นตลาดเขาเรียกว่าตลาดอะไรมันเป็นตลาดเก่าแก่ซึ่งเป็นสภาพตลาดจริงๆมันไม่ได้เป็นตลาดที่สร้างขึ้น นะตลาดของเราตรงเนี้ยอายุนานมากพี่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะคะแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นแค่ตลาดเล็กๆซึ่งเป็นตลาดของเหมือนตลาดประจำชุมชน
สำหรับช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตทุกท่านดูโต๊ะสักครู่หนึ่งนะก่อนที่เรือของเราจะปล่อยออกจากท่าไปค่ะนะเดี๋ยวมีบริการเก็บภาพถ่ายนะคะ
ตลาดประจำหมู่บ้านแต่ก่อนเราก็จะมีโรงงานก็มาซื้อขายของแต่ปัจจุบันเนี่ยมันก็แปลงหมดแล้ว ไม่ได้เป็นร้านค้าที่แต่ก่อนจะมีร้านตัดผมร้านขายของโชห่วย
โดยภาพถ่ายของเราที่ถ่ายกันไว้เดี๋ยวขากลับมารูปถ่ายหน้าก็จะอยู่ในกรอบวิทยาศาสตร์แบบนี้เลยลักษณะแบบนี้กัน
ร้านขายเสื้อผ้าร้านขายหนังสือร้านขายอุปกรณ์การเรียนแต่ปัจจุบันพอมันแปลงมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นทุกร้านก็
กลับมาแล้วค่ะนะถ้าสวยถูกใจก็สามารถเลือกซื้อขายไปได้ ท่านแล้วกลับมาหยุดไม่ถูกใจอะไรวางเอาไว้ได้เลยนะเราไม่บังคับซื้อกันอยู่แล้ว
ขายของกินหมด ขายของกินหมดนึกออกไหมคะเออเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วนะพี่ว่าตลาดของเราจะยั่งยืนได้เนี่ยแม่ค้าเนี่ย
แต่ว่านี้สักครู่หนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพถ่าย ทุกท่านบนโต๊ะกันไว้ก่อนนะคะถ่ายไว้ก่อนท่านในกล่องมาแล้วกลับมารับไม่รับไม่เป็นไรนะคะขออนุญาตด้วยค่ะ
ก็ต้อง ต้องศึกษาและเห็นใจซึ่งกันและกันไม่ใช่ว่าร้านไหนเนี่ย เป็นร้านที่มีชื่อเสียง ขายทุกอย่างเลย เป็นไปไม่ได้ลูกค้ามาก็มาแต่ร้านคุณอย่างเดียวซื้อของร้านคุณทุกอย่างเนี่ยเป็นไปไม่ได้ก็แบ่งกันเนาะจุดเด่นให้ร้านนี้เด่นนี่ร้านนี้เด่นนี่อะไรเนี่ยเพื่อว่าตลาดเนี่ยมันจะได้มันจะได้มีปริมาณด้วยไม่ใช่ตลาดมีอยู่จอหวอเงี้ยมันก็มันก็ไม่คึกคักไม่ใช่ว่าทุกคนเดินมาจุดขายอยู่จุดเนี้ยเออแล้วที่อื่นๆเขาขายอะไรกันเพราะฉะนั้นมันก็ต้องขายได้ทุกร้านขายได้ทุกร้านแล้วเราก็ ที่ไปมาหลายๆตลาด ทุกๆตลาดเนี่ย จะพยายามยื่นร้านของตัวเองเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ ให้ทางเดินเนี่ยมันแคบเห็นไหมในร้านในบ้านเนี่ยแทบจะไม่ได้ขายของนี่ทุกคนขายของหน้าร้านหมดเลยเออแต่มันก็เป็นนิสัยเป็นเป็นธรรมดาของลูกค้าเนอะลูกค้าก็ไม่เข้าไปลึกอ่ะลูกค้าก็จะซื้ออะไรที่มันใกล้มือฉันเดินใกล้ๆหูใกล้ๆตาทุกทุกร้านก็เลยเป็นอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วถ้าทุกร้านเนี่ยมีระเบียบมีระเบียบยังไงลูกค้าก็ต้องเดินพยายามจัดทางเดินให้มันกว้างหน่อยบางที่ไปเนี่ยเหมือนที่ไปบางที่เนี่ยโอ้โหแน่นมากพอแน่นมากเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความรู้สึกว่ามันไม่มีความสุขกับการเดินถึงมันจะดูว่าเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรเหมือนเป็นอะไรกิมกิมมิกเหรอเขาเรียกเป็นอะไรเหมือนอย่างไปเงี้ยเออมันจะมีอะไรว่าเฉพาะเนื้อว่าฉันจะต้องมาเดินตลาดแล้วคนเยอะๆอย่างเงี้ยแต่บางทีเนี่ยมันมันเยอะเกินเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยแน่นเกินเดินไม่ได้อะไรเงี้ยมันไม่ใช่ว่าลูกค้าเยอะอย่างเดียวช่องเดินแคบเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยก็ควรจะช่วยกันรักษาเนื้อพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็ต้องดูแลตรงนี้ด้วยกันด้วย แล้วก็การที่ตลาดเราจะยั่งยืนไหมเนี่ยไม่ใช่ว่าพอรู้สึกว่ามีคนมาก็ขยายขยายขยายกันออกไป พื้นที่ตลาดแต่ก่อนเป็นเท่านี้ก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นมันไม่ใช่อ่ะความเป็นเอกลักษณ์ของมันหายไป ไปสังเกตตลาดหลายๆที่ กลุ่มตลาดจริงๆคือหมายถึงตลาดดั้งเดิมของเขาเนี่ยอยู่ก้อนหนึ่งแต่กลายเป็นว่าโอ้พอไปก็ตรงนี้ก็ตลาดตรงนู้นก็ตลาดตรงนี้เลยไม่รู้ว่าตรงไหนเนี่ยที่แท้ที่เป็นตลาดเนาะจริงแล้วพ่อค้าแม่ค้าก็มีส่วนก็ต้องดูแลดูแลร้านค้าของตัวเองให้สินค้ามีมาตรฐานด้วยแล้วก็น่าซื้อราคาก็ราคาก็ไม่แพงจนเกินไปเนอะเพราะว่าตลาดลักษณะอย่างเงี้ยคนมาเดินมันก็ซื้อของกลางๆอ่ะบางคนก็ซื้อแบบซื้อเยอะมาถึงเนี่ยซื้อของกลายเป็นว่าซื้อแบบโหหิ้วบางคนหิ้วของแบบ มันของกินอะนะพี่เห็นเขามาซื้ออะไรกัน <laughs> เขามาซื้ออะไรกันทำไมเขาหิ้วของกลับกันเยอะขนาดนี้บางคนมานั่งเรือเนี่ยไม่มีที่วางของเลยเพราะเขาเขาซื้อของอะแต่ก็ยอมรับนะว่าหลายคนก็ชมว่าที่นี่ของอร่อยเยอะเออของอร่อยเยอะแล้วราคาก็ไม่แพง เนาะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องที่จอดรถเนาะไปไหนก็ตามถ้าที่จอดรถสะดวกเนี่ยคนก็ไปเป็นพี่พี่ไปไหนก็ตามจอดรถไม่ได้พี่เอารถไปเนี่ยพี่ก็ห่วงรถพี่อะเนาะมาแล้วจอดรถไม่สะดวกเพราะฉะนั้นเรื่องที่จอดรถก็สำคัญแต่ที่นี่ก็ถือว่าที่จอดรถเยอะอยู่พอสมควรนะคะที่จอดรถเยอะอยู่พอสมควรแล้วก็อย่างที่พอรถเยอะก็คือเรื่องของการจราจร
รอบนี้คืนนี้ของเรานะก็ตอนนี้เหลือเวลานะก่อนเล็กน้อยนะคะ
การจราจรจริงๆแล้วเนี่ยก็ควรจะมีการจัดเจ้าหน้าที่เนาะที่ถ้ามีการจัดเจ้าหน้าที่บางครั้งเนี่ย
เรารอสัญญาณจากทางด้านล่างนิดหนึ่งนะคะรอบนี้คืนนี้ของเราไปสู่วังกลิ้งวังป่านะคะด้วยการล่องชมอากาศ
มันมันสามารถถ่ายเทได้ถ้ามีคนมาชี้แนะเราว่าเราควรจะขับรถยังไงบางทีเรามาถึงแล้วเนี่ยอุ้ยรถติดตรงนี้เราไม่รู้จะไปไหนจริงๆแล้วมันมีทางที่จะไปเนอะมาแต่เราเป็นคนต่างถิ่นเนาะ
ล่องไปล่องกลับไม่แวะไม่จอดที่ใดทั้งสิ้นนะคะนะบนเรือของเราไม่มีอะไรขายเลยนะ นอกจากขนมปังเนื้อปลาอย่างเดียวนั้น นะคะ
เราไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหนที่มันไปได้อีกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเรื่องการจราจรก็สำคัญก็เป็นหน้าที่ของ
เครื่องดื่มต้องสั่งด้านล่างนะน้ำเปล่าโคลาเป๊ปซี่นะคะต้องสั่งตรงนั้นนะถ้าเรือของเราออกไปแล้วไม่มีอะไรขายเลยนะคะ
เอ่อคนที่ดูดูแลพื้นที่ก็จะเป็นพวกเลยนะเทศบาลหรืออะไรเงี้ยนะเขาก็ต้องมาดูแลแล้วอย่างวัดอะไรเงี้ยเขาก็จัดเจ้าหน้าที่นะคะวัดเขาก็จัดเจ้าหน้าที่คอยดูแลและอย่างช่วงนี้ช่วงโควิดเขาก็มีการคัดกรองคัดกรองเอ่อลูกค้าเพื่อความเอ่อเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เรื่องเอ่อสุขอนามัยของเราตัวเองนะแล้วสุขภาพ แต่พี่ว่าตลาดดอนหวายยังอยู่ได้อีกนาน เพราะว่ามันเป็นตลาดเก่าแก่จริงๆนะคะ แล้วก็ของที่เราขายก็มีคุณภาพ พื้นที่ของเราก็ค่อนข้างที่จะแบบสะดวก ที่จอดรถก็สะดวกนะคะ แล้วก็ที่บอกตลาดเราเปิดทุกวันมาเที่ยวได้ทุกวันค่ะ ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าห้องน้ำแล้วนะคะ ห้องน้ำของที่ตลาดน้ำดอนหวายนะคะ เป็นห้องน้ำแบบห้องน้ำรวมค่ะ ก็คือจะไม่ ไม่ค่อยสะดวกต่อ เอ่อ สุภาพสตรีที่เข้านะคะ เรื่องความปลอดภัยแล้วก็ความสะอาดด้วยค่ะ ไม่ค่อยโอเคเท่าไร ก็คือสิ่งที่อยากให้ปรับปรุง ก็คือควรจะแยกห้องน้ำค่ะ เป็นโซนของผู้ชายแล้วก็ของผู้หญิงค่ะ แล้วก็ปรับปรุงเรื่องความสะอาดด้วยค่ะ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอตัวกลับก่อนนะคะ บ๊ายบาย